ปลาหยัง <laughs> โอ้ ตะเพียนหางแดงติ ไหน บ่เต็มกระสังแล้วติ ได้ปลาใหญ่วะ โอ้ ปลานิลใหญ่เด้อนะ เห็นบ่
ประมาณครึ่งโลมั้ง 2 โลได้บ่ 4-5 ขีดนี่นะ บ่ใหญ่แล้ว คันใหญ่ก็ได้ 2 โลหนึ่งเด้
บ่
2 โลครึ่ง
2 โลขึ้นบ่ เห็นบ่
2 โล 3 โล ไปด่างนี่นะ ติดด่างขึ้นมานะ มันบ่ค่อยกินเลยดอก
เบ็ดมันมีเหยื่อ มันคือบ่กิน มันคือไป <laughs> ติดด่าง
มันมักตายดี
มันบ่มักตายดีติ บ่มักตายแบบอิ่มติ
มันบ่มักตายอิ่ม มันมักตายแบบทรมาน
ตายแบบทรมาน โอ้ โอ้ ส่วนมากสิมีแต่ปลาอันนิลเนาะ ปลานิลหลาย
ตะเพียน ไข่มันใหญ่ๆ ได้ติ ข้างในคุณนึกว่า
สิย่างเข้าไปอยู่
ไข่ก็บ่ได้อยู่ เท่าเขาบ่แค่กันอยู่
บ่ พอผมไปที่นั่งกันจุกจมป้มกว่าเมื่อวานเนี่ย
นี่นั่งตากแดดอยู่ก่อนนะ เห็นแก้มันดี หันกล้องสิ เป็นดารา
พอผมไปทางนั้น ปลากินเสย
อ้าว จะมีคนอยู่กันเหมือนกันนะ
นั่นน่ะ ว้า เวิ้งนั่นน่ะพ่อ
ทางผมกันแล้วมันจะนะ
เฮ็ดจั่งใดไป เฮ็ดจั่งใดไป ขี่เรือติ ขี่เรือเนาะ คันอ้อมไกลจังนี้นะ คันย่างนะ
ไปก็ต้องรอให้น้ำแห้งก่อนข้างล่าง
มอเตอร์ไซค์ติ
มอเตอร์ไซค์ให้น้ำแห้งก่อน
เหรอ โอ้ คันเอารถคันน้อยมาก็อีไปอยู่ตรงนี้ หั่นน่ะ
นอนเว็นกันมาเด้
เอ้า ผมมาเปียงนอนเว็นแล้ว ปลาบ่ค่อยกิน ขึ้นอยู่ใกล้ๆ นี่ติ กระสังนี่เดี๋ยวได้ปลาใหญ่บ่ โอ้ บ่ย้านมันไหลไปกับน้ำเนาะ <laughs> โอ้ ได้อยู่สองโต เอาดิ เอาดิท่า บ่หลุด เอา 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 โซ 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 เอา เอา พัน อันนี้ซะละ โอ้ย
ปล่อย ปล่อยโซเลย
มันตื่นกล้อง
อายอ่ะ มันอายเลย
โอ้ ปลามันอยู่บ่อนนี้นะเนี่ย มันวนอยู่นี่นะ
โอ้ ไปหามันกินนี่ก่อนนะ
หั่นนะ มันเข้าบ่อนนี้นะเนี่ย คันเก่าแม่นตินะ
คันเก่า คันใหม่
คันใหม่ติ นะ มันก็วนๆ อยู่นี่น่ะ อันบักหางแดง บักหางแดง <laughs> วนเวียนอยู่นี่น่ะ
เกาะบ่ดีฮะ
บ่กระซากอีกเทื่อนึงเด้
โอ้ เกาะลิ้น
นะ
ลิ้นขอบปาก
ขอบปากหรือเกล็ดก็บ่รู้ล่ะนะ
ปลานิล ปากมันบาง
บ่ ปลานิลเดียวนึงเนี่ย
ปลานิล
เออ หางแดงๆ อะเนาะ
มันอยากหาย
ไอ้กล้อง
มันสิหลุดแล้วล่ะ เพราะมันแล่นจังนะ
มัน
หลุด วิ่ง
มันดิ้นจังเด้ โอ้ย
หลุดแล้ว สะบัดซ้ายสะบัดขวาเข้าไป
บ่ปล่อยใส่ให้มันดึงไปก่อนเด้ หลุดคือเก่า มันสิเฮ็ดให้มันหลุดอยู่แล้วบ่ นะ 10 คันเท่าเมื่อวานนี้ตินะ ครับ แล่นไปแล่นมา ย่านแต่แล่นพันเบ็ดอื่นนะ ติดเตี้ย โอ้ เป็นไง เอา ทำท่าสิมานอนอีก เอา <laughs> มันจักสิกิน ฮะ
เจ้าของตื่นแล้ว
เออ
ของหลับแล้ว
หลับแล้ว โอ้ เนี่ยมันบวนอยู่นี่ โอ้ ปลามันเข้าตาฝั่งแล้วเนี่ย มันมาตีปลาวะนะ เหยื่อปลอมอ่ะ
หน้าหิน
สุมเหยื่อปลอมอ่ะ